มาแล้วมาแล้วสิทธิพิเศษก่อนใคร ไม่อะไม่ก่อนใครอะอะล้อเล่งนะตอนนี้ทางช่องผมก็มีระบบสมัครสมาชิก หรือเรียกง่ายๆก็ให้ค่าขนมผมนั่นแหละเออที่จริงก็ขนมกูนั่นแหละจิ๊จิ๊ไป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  <coughs> โดยสมาชิกก็จะมี สาม แบบนะครับ แบบแรกนั่นคือนี่นะผม ผมรักคุณนะ ก็สิทธิพิเศษก็ตามนี้นะผม ห้องแชทสำหรับสมาชิกเท่านั้น แล้วก็การอัปโหลดภาพและสสถานะว่ากูกูทำอะไรอยู่นะขี้หรือยังนะ แล้วก็ป้ายผู้สนับสนุนนะครับผมก็จะมีนี่ครับผมรายเดือนเลยเนี่ย จะพัฒนาไปเรื่อยจากเอ่อกากสู่เทพเลเวลเก้านะครับผม แล้วก็มาด้วยอิโมจิสุดหล่อเท่โคตรโหดโคตรอันตรายของช่องเรานั่นคือนี่ครับผมสีสติ๊กเกอร์นะครับผมสติ๊กเกอร์แรกกูเย้เยี่ยมเลยพี่สติ๊กเกอร์สองก็คืออะไรสติ๊กเกอร์สามก็คือโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับผมสติ๊กเกอร์ที่สี่ก็คือมึงทำอะไรของมึงวะพี่ แบบที่สองคือผมรักคุณที่สุดนะครับผมก็สิทธิพิเศษก็เอ่อมาเล่นเกมกับผมนั่นเองสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับผมออกคลิปกับผมนั่นเองนะครับมา enjoy กันนะครับผม แบบที่สามก็แบบสุดท้ายนั่นคือ ผมรักคุณที่สุดในโลกเลยนะครับผมก็แบบนี้ก็ผมก็จะกล่าวเอ่อถึงขอบคุณก่อนจะเริ่มคลิปทุกคลิปนะครับผมก็มา enjoy ผมอีกรอบนึงนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับ เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้ผมก็จะมา เฮ้ยเห็นแล้วนี่ท่านผู้ชมเห็นแล้ว รีวิวเจ้าตัว add-on นี่ผม add-on Physics นั่นเองหรือว่าทำให้มันสมจริงยิ่งขึ้นนะ เวลาเราทิ้งของก็จะประมาณนี้ดูไหมดูนี่ ก็จะดูแบบอืมสมจริงมากขึ้นนะดูไหมพวกบล็อกพวกอะไรแบบนี้ดู ตั้งเรียราดไปหมดเลยนะท่านผู้ชมไปดูดูดูนี่นี่นี่เห็นไหม ก็ผมมีบล็อกตัวอย่างมา เอ่อประมาณนี้นะแต่จริงๆมันก็ใช้ได้หมดนะท่านผู้ชมทุกอย่างเลยมันมันก็จะเป็น Physics หมดเลยนะผมขอยกตัวอย่างทิ้งอันนี้ดูนะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ทิ้งอันนี้ดู เห็นไหมท่านผู้ชมดูเห็นไหมนู่นนู่นนี่ไหม Physics นะครับผม มามาลองตัวเด่นเออไม่ใช่ตัวเนี่ยมามาลองตัวแบบแบบนี้กันนะที่ผมยกตัวอย่างนะไม่รู้ผมจะเอามายกตัวอย่างนะเพราะว่ามันใช้ได้หมดนะแต่เออแต่ว่า เอาเป็นให้ออนมันดู มันดูแบบเท่ขึ้นนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ผมมา ผมก็จะมาลองทิ้งของกันดูนะครับมาอันแรกนะผมนั่นก็คือตุ๊กตานี่ครับผมตุ๊กตา นี่ฟื้นชีวิตนะครับผม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะทิ้งให้หมดเลยดีกว่าเออ ทิ้งแม่งให้หมดเลยท่านผู้ชม ทิ้งแม่งให้หมดเลยถ้ามีขอไปในสิ่งรบกวนนะเพราะแฟนผมต้มมาม่าอยู่นะท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็กินมาม่านะครับผมถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็ สนับสนุนกันมาได้นะผมกินแต่มาม่าในตอนนี้นะนี่ดูไหมดูท่านผู้ชม เมื่อเราวางของเอ่อรวมกันเป็นกระจุกนะก็จะกองกันแบบนี้นะสมจริงมากเลยนะผมนี่เห็นไหมดู Physics นั่นเองนี่ครับ โคตรเท่ โคตรเวอร์นะท่านผู้ชมนะดูดูดูเห็นไหมดู โอ้โห อลังการจัดท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้มันเออเอ้ยช่างมันเถอะ เออประมาณนี้แยกแยกให้มันดูแบบ ไม่ไม่รกเกินไปนะโอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ประมาณนี้นะ ส่วน เอออันนี้มันติดว่ะ คุณมี โอเคนะครับผม ส่วนวิธีการ จะเก็บของนะผมก็จะมีสองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือนี่ครับผม เออโอเคโอเคมือผมไม่ลั่นโดนมาแล้ว <laughs> ที่แรกก็คือกดไปที่ item นะครับผมนี่ที่ก็กดไปของที่มัน drop อยู่แล้วก็กดหนึ่งครั้งนี่มันก็จะ เออเก็บได้แล้วนะท่านผู้ชมดูไหมดูนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมดู สะดวกสบายกันเลยนะก็วิธีที่สองก็จะสะดวกสบายกว่านี้นะคือนี่ผมท่านผู้ชมไปใกล้ item แล้วก็กดนั่งทีหนึ่ง เห็นไหมดูมันก็จะเก็บ item ให้เราอัตโนมัตินะ สำหรับคนขี้เกียจเก็บเยอะๆนะครับผมก็ ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมก็จะในรีวิวในส่วนของการตัดไม้ขุดบล็อกก็แล้วกันนะเออท่านผู้ชมเอ้ยซอมบี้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 วะซอมบี้วะ โอเค ไม่ drop ไม่ drop เนื้อเน่ามานะท่านผู้ชม โอเคนะมา ผมก็จะเอ้ย มาจากไหนวะเนี่ยมึงมาจากไหนวะเนี่ย มึงมาจากไหนวะเนี่ย ชิบหายโอ้นี่เกาะนะเออลืมบอกเกาะก็จะมานี่ดูมาดู นะครับ โอ้ยเกาะเยอะจริงท่านผู้ชม เออ เดี๋ยวผมว่าผมไม่ปลอดภัยแล้วเออ ถือตุ๊กตานี้ก่อนเออแล้วก็เกราะก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมดูมาดู เออผมก็จะทิ้งเกราะให้หมดเลยนะ นี่ก็จากวันนี้มันก็จะเป็นส่วนแบบเพิ่งถอดนะถอดแบบสมจริงนะท่านผู้ชมดูไหมดู ชิ้นส่วนก็จะแบบนี้นะครับ โคตรเท่ นะครับผมมา ก็ของผมก็ขอตัดเอ้ยอะไรโนะทำอะไรเอ้ยช่างมัน ก็จะแตงโมก่อนนะนี่ไม่ดูเวลาเรา ฟันแตงโมนะเวลาตีแตงโมก็จะ drop แบบนี้เอาดูโคตรสมจริงเลยท่านผู้ชมเห็นไหมดูโอ้โห add-on นี้ตามหามานานนะท่านผู้ชมนะดูเห็นไหมดูเก็บหน่อยเออหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นเอ้ย อือหืออือหือเออจะตายจะตายโอเคท่านผู้ชม drop ที่ขุดมาให้นะเก็บแม่งเลย นะครับก็จะประมาณนี้เนื้อเน่าเก็บแม่งเลยเก็บให้หมดเลยท่านผู้ชม มาผมก็จะทำการ ตัดไม้นะดูเห็นไหมดูท่านผู้ชมตัดไม้ก็จะมานี้ดู Physics นะครับดูโคตรเท่ท่านผู้ชมแต่ทำให้เกมสมจริงมากขึ้นน่าเล่นมากขึ้นนะกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนอะไรก็ได้นะเล่นกับแฟนนะครับผม ดูเล่นกับพ่อนะเล่นกับเอ่อย่าเล่นกับยายนะครับผม <laughs> ไปเรื่อยนะกูนี่ ก็จากวันนี้ดูไหมดูเหมือนเราตัดไม้จริงๆเลยมันจะกองแบบนี้นะดูไหมดู จะเก็บทีเดียวเลยนะก็แล้วกันนะโอเค อืมโอ้ยเล็กเล็กเล็กนิดนึง โอเคก็จะ สุดเติมไม่สุดท้ายดิ ก็เร่ Nether นะผมมันก็จะกันไฟใช่ไหมปกติใช่ไหมเออมันก็จะกันไฟปกตินั่นแหละเดี๋ยวผมก็จะเอ้ยเอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อันตรายอันตรายนะครับ มา เอ้ยเริ่มจะรำคาญเลยเนี่ย เออ drop ธนูมาให้นะ โอเค กากไม่เก็บนะครับผม ธนูกากเกินนะครับ มา ก็อันนี้ท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันกันไฟอยู่แล้ว ไอ้พวกแร่ Nether นะ ที่ทำจากแร่ Nether นี่มาดู นี่ก็จะกันไฟด้วยนะผม ลอยออกมาแบบโคตรเท่เลยนะ เก็บ เออ เก็บได้ปกตินะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวลองทิ้งของในนี้ดูดีเป็นยังไง อืม โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ดูไหมดู โอ้โห Physics ชัดๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองเอาเกาะลงไปดูดิ นี่ไม่รู้ก็จะลอยแบบนี้นะครับ เอ้ย หน้าจอผมอ่ะ อ๋อ ใช่ หน้าจอผมนะครับ creeper ช่างมันเถอะ มา ผมก็จะ อืม ขุด บล็อกดินนะครับ นี่ดูบล็อกดินก็จะ ประมาณนี้ดู โอ้โห มา มาทุกแนวเลยนะ คลิปนี้ได้คอนเทนต์ ได้คอนเทนต์จัดๆเลยท่านผู้ชม ทั้งซอมบี้ skeleton creeper นะครับผม ดีนะ ไม่มี เอ่อ อะไรนะ Warden ด้วยนะครับผม ก็จะตัด เอ่อ เก็บดินประมาณนี้นะ ดูมาดู สมจริงนะครับผม เออ เก็บ เก็บดิ เอ้ย ไม่ถึงว่ะ โอเค นั่งเลยก็ได้ นะครับ ก็ โอ้โห โอ้โห ก็จะประมาณนี้ครับผมในส่วนแอดออนนะ อืม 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 เออ ตัดโชว์เลยแล้วกัน แยกเป็นสองส่วนละ โอเค นะครับ ก็ถ้าใครชอบแอดออนนี้ก็ลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการหาแอดออนดีๆจริงๆแบบนี้มาฝากนะผม ก็สำหรับนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะผม บายไปแล้ว ทิ้งของโชว์ซะหน่อย นะครับ เออ ทิ้งโชว์ไปเลย ทิ้งโชว์ไปเลย นี่ดูนะครับ ไปละ